ครับ สวัสดีครับ พบกับเฮียฮงอีกแล้วนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องกรองโซล่าพูดไม่ได้เลยครับว่าช่วงนี้น้ำมันแพงมากดีเซลนะครับ ตอนนี้จะ สามสิบ อีกแล้วครับ ปวดใจผู้ประกอบการทุกท่านมากเลยนะฮะ ฉะนั้น วิธีการที่จะทำให้ท่านประหยัดน้ำมันได้นะครับ คือการเปลี่ยนกรองโซล่านะครับ อันนี้คือกรองโซล่าใหม่ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้คือไส้กรองที่ผ่านการใช้งานแล้ว สี่หมื่น กิโลนะครับ เห็นไหมฮะ แค่ สี่หมื่น กิโลชีวิตเปลี่ยนเลยครับ อันนี้ดำเลยอ่ะ อันนี้ใสแจ๋วเลยเห็นไหมครับ เพราะอะไรครับ เมื่อกรองลูกนี้ตันจะทำให้แรงดันน้ำมันมากขึ้น ลดเผาผลาญน้ำมันสูงขึ้น ควรจะเปลี่ยนครับ เพราะยุคนี้เนี่ยฮะไส้กรองโซล่าลูกหนึ่งไม่แพงนะครับ ลูกหนึ่งประมาณไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะครับ ถึงบอกแนะนำให้เปลี่ยนครับ เพราะว่าอะไรไหมฮะ น้ำมันดีเซลบ้านเราอ่ะ มันผสมน้ำมันปาล์มนะครับ ไม่ใช่น้ำมันดีเซล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควรจะเปลี่ยนบ่อยๆนะฮะ นี่เลยหัวใจสำคัญอีกแล้ว อย่าลืมเปลี่ยน O-ring นะ ถ้าไม่เปลี่ยน O-ring สตาร์ทไม่ติดนะครับ ตอนนี้เจอปัญหากันเยอะมากด้านนอก เปลี่ยนกรองโซล่าแล้วไม่เปลี่ยน O-ring กันทำให้รถสตาร์ทไม่ติด หรือวิ่งไปแล้วดับ นี่ครับ ต้นเหตุมันเกิดจาก O-ring ตัวนี้ครับ อ่ะช่างเชิญครับ เดี๋ยวขอเทียบ O-ring นิดนึง อ่า นี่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 มันแบน เห็นป่ะฮะ มันแบน อันนี้มันกลม พอมีแรงขันแล้ว O-ring มันจะแบน ถ้าเราใส่กลับเข้าไปอีก มันจะทำให้อากาศเข้า พออากาศเข้า เครื่องก็จะสตาร์ทไม่ติด ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการใส่นะครับ อันนี้ต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะฮะ ทั่วๆไปอาจจะเปลี่ยนกันไม่เป็นนะครับ จะต้องมีการ ใส่น้ำมันเข้าไปในระบบก่อน
ใช่ครับแยกน้ำมันให้ขึ้นให้มันเต็มกองโซล่าก่อนครับ
นะฮะ ครับ อย่าลืมนะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ สามร้อยหกสิบ แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ตัวใหญ่ที่สุดของ ISUZU ถ้าท่านไม่มั่นใจ อย่าเปลี่ยนเองเลยครับ มาเข้าศูนย์บริการเราดีกว่านะช่างเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ ศูนย์บริการมือหนึ่งของเรา ISUZU ซอแสงมงคลนะครับ อันดับหนึ่งของประเทศไทย ติดต่อเฮียฮงได้เลยครับ เดี๋ยวแนะนำให้นะครับ เพราะไม่นั้นถ้าท่านไปเปลี่ยนเองอ่ะ แล้วสตาร์ทไม่ติดขึ้นมานะครับ จะต้องเสียค่าแรงไปดูรถข้างนอกนะครับ ออกไปไม่ฟรีนะครับ ต้องแยกไปเรื่อยๆนะช่าง
ใช่ครับแยกให้เต็มกองโซล่าแล้วก็ปิดฝาครับ
อ่าฮะ โอเคได้ครับ
แล้วก็แยกอีกรอบหนึ่ง
นั้นเดี๋ยวขอให้ช่างถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้
อ่าเชิญครับเชิญครับ ดูใกล้ๆเลยครับ นี่น้ำมันจะขึ้น ก็ใช้เวลานิดนึงนะช่างนะ
ประมาณห้านาทีครับเพราะว่าเราเปลี่ยนไส้กรองอ่าดักน้ำด้วยข้างล่าง
ครับ โอเคนะฮะ พูดง่ายกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าไม่ควรรีบร้อนนะค่อยๆค่อยๆทำ
ใช่ครับ เพราะว่ามันมีฟองอากาศถ้าเราเปลี่ยนไปแล้วแล้วสตาร์ทไม่ติดก็มีเพราะว่าเราต้องไล่ระบบดีๆครับ
นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ แค่กรองโซล่า นิดเดียวเองนะครับ ทุกท่านมองอาจจะไม่เห็นมีอะไรเลยแค่เปิดฝา แต่มันมีเทคนิคและรถมันบรรทุกหนักนะครับ ถ้าเกิดว่าบรรทุกสินค้าเต็ม ห้าสิบห้า ตันแล้วไปดับมันไม่ดีครับ มันจะทำให้ท่านสูญเสียน้ำมันสูญเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ แนะนำเข้าสู่บริการของเรานะครับ มาที่เฮียฮงดีกว่า ติดต่อเบอร์อะไรครับ เบอร์นี้ครับ ด้านบนเลยนะฮะ โทรได้ทุกเวลาเลยครับ เรามีเจ้าที่คอยรับสายตลอดนะครับ และที่สำคัญนะครับ พื้นที่ในการทำงานเนี่ยเวลาเปลี่ยนกรองโซล่านะครับต้องสะอาดและต้องปลอดฝุ่นนะครับไม่ใช่ไปทำในที่ที่มีฝุ่นเยอะๆนะครับรถวิ่งไปฝุ่นก็วิ่งเข้าไปนะฮะเราทำในพื้นที่สะอาดสะอาด ไม่มีลมนะครับเป็นระบบปิดอย่างเงี้ยดีกว่าครับแต่ข้อเสียนิดเดียวครับช่างจะร้อนนะครับช่างร้อนนะฮะ
เราต้องเปลี่ยนแหวนทุกรอบเหมือนกัน
มาอีกแล้วปัจจัยหลักที่ทุกท่านไม่ได้บอกกันมันต้องเปลี่ยนแหวนทองแดงตัวนี้ด้วย หลายๆที่ทำกันเองแหวนตัวนี้ไม่เปลี่ยน นะครับ
แล้วมันส่งผลอะไรไหมครับ
โอกาสรั่วมีสูง
จะทำให้น้ำมันรั่วราคาไม่เกินห้าร้อยบาทนี่รวมทั้งโอลิงรวมแหวนด้วยนะถูกมากเลยนะครับอย่าไปทำเองเลยครับอย่าไปซื้ออะไรนอกเลยครับมาเข้าศูนย์บริการ ISUZU ซอแสงมงคลของเราดีกว่า ชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเชิญครับช่างนี่เราขั้นตอนการเปลี่ยนแหวนขันน็อตนะฮะ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวไล่ระบบอีกครั้งหนึ่ง
อ่านี่ครับปิดฝาแล้วครับปิดฝาแล้วเรียบร้อยเป็นเรื่องเล็กๆที่ไม่เล็กเลยนะครับ
แล้วก็เวลาปิดฝาเราต้องดู O-ring ด้วยว่า O-ring มันปิ้นออกหรือไม่
อ่าเพราะโอลิงนะครับ
ใช่
จะอยู่ในขอบนี้นะฮะ
อยู่ในขอบตรงนี้ครับ
อ่าช่างชี้หน่อยครับ
เนี่ยครับเนี่ยขอบเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยมันอยู่ข้างในเราก็ต้องกดไปให้สุดให้สนิทแล้วก็ขันน็อตเข้าไป
นะครับ ขันน็อตนี่เห็นเปล่านี่เลยคือจุด
พอขันน็อตตึงปุ๊บเห็นไหมสนิทครับไม่มันไม่มีช่องว่างแล้วก็เราก็เอาประแจขัน
นั่นแหละนี่คือ signature เลยนะครับ ที่เปลี่ยนกันระดับก็เพราะว่าโอลิงปิ้น
ใช่ O-ring ปิ้นออกมาแล้วก็สตาร์ทไม่ติด
นะครับ ใช่ครับ
พอสตาร์ทไม่ติดปุ๊บเราดู O-ring ปุ๊บ O-ring มันจะเป็นร่องบาดเล็กๆตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยน O-ring ใหม่อีกเสียอีกรอบหนึ่ง
ใช่เสียอีกนะครับเสียน้อยเสียมากเข้าศูนย์ดีกว่านะช่างนะ
ใช่ครับ
ครับผมมาที่เฮียฮงครับจบทุกเรื่องครับ
แล้วก็คลายตัวนี้ออกแล้วก็มันจะมีอ่าแหวนตรงนี้อีกอันหนึ่งมันมีสองตัวแหวน
อ่า โอเคพูดง่ายเราเปลี่ยนทั้งโอลิงเปลี่ยนทั้งแหวนทองแดงอ่านะครับ
ใช่ นี่ครับ อันนี้ตัวนี้ตัวนึงคือตัวนี้เป็นตัวไล่ลมของกองโซล่าครับ
อืม พูดง่ายมาที่เฮียฮงจบทุกเรื่อง
ใช่ครับ
นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ
แล้วก็เราก็ไล่นะไล่ไล่ให้น้ำมันออกรูนี้ ไล่อากาศออกมาให้หมด
เห็นไหมครับห้าร้อยกว่าบาทนี่คุ้มมากเลยนะครับได้ทั้งกองใหม่ได้ทั้งโอลิงใหม่ได้ทั้งแหวนทองแดงใหม่ นะครับไปซื้ออะไรข้างนอกเขาไม่แถมโอลิงนะฮะมาซื้อกับเฮียฮงนี่แถมหมดเลยนะครับ
อันนี้คือต้องปั๊มจนกว่าน้ำมันจะออกมา
ใช่ออกมารูนี้ครับ
ถ้าไม่ออก
แล้วก็มันจะมีอากาศออกมาด้วย ผสมน้ำมันผสมอากาศออกมา
สับช่างก็คือไล่ลม
ไล่ลมครับ
ไล่ลมครับอยู่ดีจะไปใส่ปุ๊บสตาร์ทเลยไม่ได้นะครับเสียระบบเลยนะฮะ
นี่ฮะ
อ่ามาแล้วครับออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
มาแล้ว
อันนี้คือน้ำมัน
นี่นี่นี่
น้ำมันครับน้ำมัน
น้ำมันน้ำมัน
แล้วก็เราก็พอเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้แน่น
อ่านี่คือเป็นขั้นตอนการไล่ลมนะ
ๆใช่ครับ
อ่านะครับ แหมเป็นเรื่องเล็กๆที่ไม่เล็กนะช่างเนาะ
ใช่
นะครับอ่า
ดันปะปั๊มแยกให้สุดนะครับ แล้วก็ขัน
ขันน็อต
น็อตให้ตึงมือไม่ต้องแน่นนะครับให้ตึงแค่แตะนิดเดียวถ้าสมมติตึงปุ๊บไอตัวเนี้ยมันเป็นปีเนียมันจะรูดเราต้องเสียฝาอีก
เทคนิคเยอะนะครับ
เนี่ยขันแตะพอนิดเดียวครับ แล้วก็เราก็
ใช่
แล้วก็เราก็ดันแล้วก็หมุน แล้วก็ล็อกแล้วก็เราก็ปิดบิด
อ่า โอเค
ก็เสร็จเรียบร้อยครับ
เป็นผมนะเฮียเป็นผมนะ ขี้เกียจทำเข้าศูนย์เนี่ย
มาเข้าศูนย์เถอะเห็นไหม
เนี่ยเรียบร้อย
ทำเองเสียเวลาด้วยอะไรด้วย
ถูกต้องมาหาเยี่ยฮงจบเลย
สามสิบนาทีครับ
เออเนี่ยเห็นไหมฮะ
เสร็จครับ
เป็นเรื่องง่ายๆที่ไม่ง่ายเลยนะครับถ้าทุกท่านฟังนะครับเปลี่ยนกรองโซล่า ไม่เห็นยากเลย เห็นไหมครับเฮียฮงสาธิตให้ดูแล้วยากนะครับแม้กระทั่งช่างคนทำเองเนี่ยก็เหนื่อยเพราะต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนรถและที่สำคัญเทคนิคหนึ่งโอลิงต้องเปลี่ยน สอง แหวนทองแดงต้องเปลี่ยนสามควรทำในที่ที่ไม่มีฝุ่นพื้นที่ลูกรังพื้นที่อะไรต่างๆไม่ควรทำเพราะฝุ่นจะเข้าไปในระบบเครื่องยนต์เป็นไงครับช่างเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่า mark ยัง
เรียบร้อยครับ
นะครับเห็นไหมครับเราศูนย์ปุ๊บเราจะมีการ marker ทุกครั้ง เพื่อการันตีว่างานซ่อมของเราได้มีการตรวจสอบเรียบร้อย
ใช่
นะโอเคนะครับอ่ะช่างมามาไหนๆวันนี้แล้วก็มามานะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่องเฮียฮงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปดีๆให้หน่อยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ